เริ่มชินละ ได้อะไรมา อุ้ยแจ็คเหรอ ท่านผู้ชมครับ ได้แจ็ค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในรายการ SveNQ นะครับผมนี่มาในเกม Roblox นั่นเองครับผมกับแบบไม่ชื่อว่า Entity Fishing นั่นเองนะครับเป็นแบบเกี่ยวกับ doors นั่นเองนะจะเป็นยังไงนะครับเมื่อ doors เนี่ยกลายเป็นเกมตกปลาไปนะครับ <laughs> จาก Seek ที่เคยไล่ล่าเรานะครับหรือ Figure ที่เคยไล่ล่าเรานะมันจะถูกเราไล่ล่าบ้างนะคือการตกปลาใส่มันนั่นเองนะครับมาดูกันว่าแบบนี้จะสนุกสักแค่ไหนทุกคนครับและสำหรับใครนะครับที่เคยเล่นแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าทุกคนชอบเนี่ยทุกคนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมทุกคนครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในการนะฮะลุยเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ map นี้นะ คือเอาตรงๆก็ค่อนข้างน่าตื่นเต้นนะป๊อปเกียบพิซซ่า <laughs> เฮ้ยมีเสียงเข้าเกมด้วยแล้วกดข้ามได้ไหมอ่ะ อ๋อกดข้ามได้นะครับนี่อะไรบทช่วยเหลือเอ้าได้ชิเมนแล้วครับนี่คืออะไรอ่ะให้เราคุยเหรอ สวัสดีอะไรฉันพยายามช่วยคุณเรียนรู้กลไกของเกมโอเค เริ่มกดวิชาเลยครับเริ่มเรียนเลยเรามาครั้งแรกเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ อะไรอะตัวไม้กางเขนโดยการคลิกและปล่อยเพื่อพลังของคุณเหรอโอเค อะไรอะจากนั้นกดปุ่มหรือคลิกปุ่มที่ปรากฏรอบๆหน้าจอโอเคครับผมสุดท้ายจนรอจนกว่า spinner จะมาถึงพื้นที่สีเขียวแล้วคลิกมัน ประมาณนี้นะฮะ อะไรอะ ทำสิ่งนี้จนกว่าเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ 100% และคุณจะได้รับนิติบุคคลตัวแรกของคุณแล้วก็คือได้ไอตัว monster ของเรามาใช่ไหม <laughs> ก็แปลกๆนะว่าเราตกปลาเราได้ Seek มาเนี่ยนะบอกให้เราใช้ไม้กางเขนนะครับ กด Q เปิดกระเป๋าของเรานะเอากระเป๋าเลยมีแค่นี้เองนะฮะไอ้มัน dupe นี่ว่าตกปลายังไงอะตกตรงนี้เลยเหรอ เอา <laughs> อย่างนี้ได้ไหมอะ กด J เหรอ J อุ้ย H อุ้ย Z อุ้ย อุ้ยมีการกดอย่างนี้ด้วย อุ้ย เอ้ยเอาเว้ย มีการกดอย่างนี้ด้วยครับปกติคือไม่มีนะดอปกติคือเราจะวิ่งหนีกันนะครับ เฮ้ยสีเขียว อุ้ย ชิบไก่ล้มเหลว เขียวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาดิเอาสิเอาสิสู้มือเหรอจะสู้มือใช่ไหม ได้มาแล้วครับ ได้ตัวอะไรมาตอนนี้ฉันจะอธิบายบางส่วนของด้านอื่นของตัวเกมอะนะโอเคครับจัดไป นี่คือพนักงานขายเรือ อะไรอะ อ๋อเขาจะให้เราสำรวจเรือจากคนนี้เหรอก็คือสามารถขี่เรือไปได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยมีการขี่เรือด้วยเหรอและค้นหาเกาะ โอเคครับไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้มันชื่อว่าอะไรนะแล้วคุณสามารถขาย entity ของคุณให้กับเขาได้อ๋อ โอเค ยิ่ง entity หายากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีค่าเท่านั้น โอเค ก็คือมีค่ามากกว่าเดิม คือเหมือนประมาณแบบ ถ้าเรายิ่งหาแบบอันที่มีหายากอะมันก็จะขายได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจฟอันนี้ผมจำได้อยู่ <laughs> เจฟคนนี้เขาจะนำเสนอไม้กางเขนที่ดีกว่า เพื่อช่วยให้คุณจับ entity ที่ดีกว่า ด้วยค่าใช้จ่ายอ๋อต้องซื้อนั่นแหละ ก็คือต้องซื้อไม้กางเขนจากเจฟนะครับ เพื่อไปตกปลานั่นเองนะ อันนี้คืออะไร บ๊อบเหรอ อันนี้บ๊อบใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงลัชด้วย สุดท้ายบ๊อบจะเสนอ quest ที่สามารถช่วยให้คุณเนี่ยก้าวหน้าไปในเกม level up และเก็บไอเทมลับได้ อ๋อโอเค อย่าลืมไปพบพวกเขาบ่อยๆ โอเคครับ จัดไป แค่นี้ใช่ไหม มีอะไรอีกไหมอ่ะ ตอนนี้คือเลเวล2เลยนะครับ ตอนนี้ไม้กางเขนเนี่ย เอ้ย เราถือดู <laughs> เอาไปขายได้ใช่ไหมมีคนบอก ขายเลยขายเลย ฉันต้องการขาย item item นี้มีราคาเท่าไหร่อ่ะผมขอถามก่อน37เหรียญนะฮะ item นี้ งั้นก็ขายเลยกันนะ ขายขายขายเลย เออเรียบร้อยเราขายแล้วครับ แล้วก็ได้อาชีพเป็นเรียบร้อยนะ ตกปลาต่อนะฮะตอนนี้โหแต่มันมีที่ตกปลาเยอะมากเลยนะ คือมันก็น่าตื่นเต้นดีนะ จากปกติที่เราเล่น Doors เนี่ยทุกคนครับ แล้วก็แบบจะวิ่งหนีซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่แบบนี้เนี่ยมันจะให้เราแบบตกปลาด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เราไปหาที่มันกว้างๆกว่านี้สิ โยนไกลๆเลยครับ อันนี้เขียวเลย อันนี้เขียวเลย นี่ได้ อุ้ยชุบจึ๊บปุ๊บ จริงๆมันต้องกดนะหรือเปล่าหรือผมเอาคลิกๆได้อยู่ มา อุ้ย พลาดเหรอหัวใหม่ไม่เป็นไร รอก่อน เอ้ย เอาได้เหมือนกันนี่ว่า ได้เหมือนกันนี่ว่า เขียว เอ้า อุ้ย กดผิด ผมกด spacebar เฉยเลยเมื่อกี้ มาสิ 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 มามามา เอาสิ เอาสิโอ้โหเลย เลยหนึ่งที สีเขียว อุ้ย อุ้ยพลาด รอบนี้พลาด ไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดแล้ว อุ้ย ได้ลัชมาครับทุกคน เราได้ลัชมานะ ลัชสีม่วงซะด้วย <laughs> ผู้ขายเรือเหรอ ผมอยากรู้เรือมันขายเท่าไหร่อ่ะ ขอดูได้ไหม คุณต้องการดูเรือไหมต้องการดูเรือครับ ใช่ โอ้โห เรือ 1,500ท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นคือ 1,500เลยครับ มีตั้งแต่แพนะ แพจนถึงเรือธรรมดานะครับ เรือรบกวน เรือรบกวนนี่คืออะไร เรือผีนะ เรือผีต้องเติมนะ game pass นั่นเองอะผมจะเก็บตังค์ซื้อแพแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าตอนไปผจญภัยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคนครับ ถ้าวันนี้นะครับผมเล่นถึงเรือไม่ได้ผมก็จะเก็บนอกรอบให้ทุกคนดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารัดไปขายก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน <laughs> รัดราคาเท่าไหร่อ่ะ อยากรู้อ่ะ ว่าไงเพื่อน อุ๊ย คุ้นๆนะเนี่ย รัดราคาเท่าไหร่ ผมขอเช็คราคารัชก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ารัด10เหรียญเหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แพงกว่าไหม เหมือนรัดมันจะถูกกว่าหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะ เอาขายเลยแล้วกันฮะ เราได้มาแล้ว ตกฝั่งนี้แล้วกัน ตัวนี้ตกฝั่งนี้เพื่อนเยอะ ฟึบ ไม่เอากดผิด <laughs> ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับเมื่อกี้พลาดรอบหนึ่งนะ ผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะกับการเล่นของมันนะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ถ้าชินปุ๊บนี่คือผมเซียนแน่นอนผมบอกเลยพอผมเรียนรู้แป๊บหนึ่ง มาสิมาสิมาสิจะได้แล้วมาหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนแล้ว ไอ้ตัวนี้ยากโอ้โหได้มาอีกแล้วครับขอตกต่อเลยแล้วกัน ขอตกต่อเลย รอบนี้คือขอยาวๆขอยาวๆได้ไหมรอบเนี้ยขอยาวๆเลย ขอยาวๆมาซิว่าจะได้ตัวอะไรขอ figure ได้ไหมยังไม่เคยเจอ figure เลยได้ไหม โอ้มาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันตึง รอบนี้ตึงมือพลาดชิบหายแล้วรอบนี้ตึงมืออยู่ ตึงค่อนข้างตึงมือครับรอบนี้ ฟับ ฟับโอ้โหได้ลัชมาฮะอุ้ยรอบนี้เป็นลัช ตัวเดิมปะตัวเดิมครับตกเรื่อยๆก่อนนะกันนะท่านผู้ชม ผมอยากรู้ว่าเราจะได้ figure ไหมผมอยากได้ figure ไง ผมมาไปขายของก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมขายคลังสินค้าขายหมดเลย ได้มาตอนนี้เรามีเงินอยู่241เหรียญแล้วนะท่านผู้ชมแล้วเราตกข้างบนนะไม่เหมือนข้างล่างไหมอ่ะ ข้างบนมีอะไรอ่ะโอ้ เฮ้ยนี่มันเป็นห้องสมุดนี่หว่าใช่ไหม น่าเป็นห้อง figure นะครับท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยผมขอตกปลาก่อนเลยเอาตรงนี้แล้วกันนะ เอาแบบสูงสุด สมบูรณ์แบบ นะเขาบอกให้เราต้องซื้อที่ตกปลานะถึงเราจะได้แบบปลาดีๆใช่ไหม ปลาดีๆ <laughs> ถึงเราจะได้ตัวละครดีๆนะครับเราต้องหาไม้กางเขนใหม่ในเองนะท่านผู้ชมฮิตรอบนี้0%อยู่ครับรอบนี้ฮิตแล้ว รอบนี้ผมจะไม่พลาด ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือการเล่นครั้งแรกนะ มาสิ จึ๊บแต่สำหรับใครนะครับผมเล่นแล้วเนี่ยได้ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเฮ้ยอันนี้มัน เดี๋ยวนะไอตัวที่อยู่ในตู้นี่ใช่ไหมไฮอ่ะ เอาละครับหายเท่าไหร่ไม่รู้ผมขอตกก่อน ขอตกดูก่อน ผมมีตัวใหม่แล้วคือได้ไฮมาแล้วครับ ตอนนี้ผมอ่ะมีแผนว่าอยากได้ figure ไม่ก็ตัวอื่นก็ได้ซีก็ได้ แต่ว่าซีกับ figure เนี่ยผมว่าน่าจะยากนะครับน่าจะหายากอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับคือน่าจะหายากอ่ะ เอากดผิดกดกระโดด <laughs> กดกระโดดเฉยเลย โอเค เยี่ยม มาอีกรอบนึง perfect perfect เน้นเขียวๆเข้าไว้ เปอร์เซ็นต์มันจะได้เยอะๆ เดี๋ยวขอลองขายดูก่อนนะครับเท่าไหร่อ่ะถ้าเราขายหมดเลยอ่ะเช็คราคาได้ไหมอ่ะเช็คไออันที่สองได้ไหม วิ ตอนนี้เราได้55เหรียญนะงั้นขายเลยขายเลย ขายทั้งหมด โอเค ขายทั้งหมด 200 กว่าเหรียญแล้วครับ ขอเลือกหน่อยว่าไม้กางเขนมี โอ้โห นี่คือไม้กางเขนเริ่มต้นนะท่านผู้ชม โอ้โห250เลยเหรอ แต่มันเพิ่มมาโชคมา 1.2 นะฮะ สูงสุดได้ 100 กิโลเลยนะ ว่าลองซื้อดีกว่า อ่ะ ซื้อมาเลยครับ เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆแปลนใหญ่นะครับ ต่อไปก็คือ500เหรียญนะครับ ถือว่าก็โอเคอยู่ ดูซิว่ามันจะได้ของดีเหมือนที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับ ในการอัปเกรดแล้วนะ มันก็ได้ของดีกว่ามั้ง ผมว่า figure กับซิกเนี่ย ของ rare นะครับ ยังไงก็ rare เชื่อผมดิทุกคน figure เนี่ย ของ rare แน่นอน ปึ๊บมา ขอสักหน่อยแล้วกัน ขอสักหน่อยอุ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นว่ะ มันเริ่มเร็วขึ้นอุ้ยได้อายครับท่านผู้ชม โอ้โห เริ่มมาก็ได้ของดีเลยครับ ได้อายนะ ถือว่าโอเคครับ อ่ะ ผมเบาเสียงเพลงให้แล้วกันท่านผู้ชม เผื่อใครแบบมันดังเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ผมจะได้เพลงพอคอมากกว่า ผมก็ไม่ได้อยากให้มันดังมากขนาดนั้นนะ ต่อเลยตกต่อเลย เมื่อกี้ได้อายละ1อันนะครับ ผมอยากรู้ว่าต่อไปมันจะได้เยอะไหม ค่อนข้างน่าตื่นเต้น มาสิ มาสิ ไม้หมดอะนี่ไม้กางเขนโคตรเท่เลยเพื่อน มา สู้มือมันสู้มือ สู้มืออีกแล้ว สู้มืออีกแล้ว โยนแบบ ยังไง โอ้โห โอ้โห รัวๆรัวๆเลย อุ้ย เอ้ยตัวนี้คือตัวที่มันอยู่ในห้อง นี่ไงที่เราเข้าห้องผิดอะ ใช่ไหมไอตัวนี้เราเข้าห้องผิดนะฮะ อุ้ยน่าตื่นเต้นดี ผมจะลองไปขายดูนะครับ ว่าจะได้กี่บาทนะ เช็คก่อน โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม135นะฮะ เอาเลย เอาเลย ขาย ขายเลย ขายเลย ขายครับ ขายครับ ขายหมดเลย100ครับ ได้มา100กำไรแบบเห็นเลยอะท่านผู้ชมครับ แล้วดวงดีขึ้นด้วยนะ เอาตรงนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม ขีด ตรงนี้แล้วกันดีสุดอะเอาหลอดเขียวๆเลย ให้มันดีๆอะ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง วันนี้ โหเพลินๆแล้วท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเลื่อนเนี่ยผมขอลองดูก่อนนะว่าผมจะเล่นได้ไหมนะถ้าไม่ได้ผมเล่นนอกรอบ เพราะว่ามันก็คือการฟาร์มอะทุกคน มันเอาไว้ได้สำหรับแบบไลฟ์สดก็เล่นได้นะ ผมว่ามันเอาไว้แบบฟาร์มชิวๆดีนะครับ มาสิ อุ้ยโอ้ไม่ได้ละ หักเลยทีนี้ มา อุ้ย อะไรอะ กิกเกิลเหรอ ไม่ใช่กิกเกิล สคิดนะฮะ <laughs> ได้สคิดมาเฉยเลย น้องน่ารักดีนะครับ แต่ว่าผมขอจับก่อนแล้วกัน มีไฟฉาย มียาอะไรเพียบเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ วิตามินนี่คือ กินได้อะไรอ่ะ เร่งเกมมินิเกม อ๋อ เร่ง อันนี้เร่งมินิเกมนะฮะ นาฬิกาเพิ่มโอกาสในการรับรูปโดยเฉพาะ 5x นะฮะ เราลองใช้ไหม ไหนๆก็มาแล้วท่านผู้ชม ได้รับโอกาสรับรูป 5x เลยนะ มีโอกาสเยอะขึ้นเหรอ เราดูครับ เอาสัก100ไปเลยครับ นี่แหละ มันต้อง 100% นะ ถึงมันจะดีนะครับ X N K L F มา พร้อมลุยละ พร้อมลุยละ ใช้แค่แป้นพิมพ์ไม่ใช้นะ ตอนนี้คือใช้แค่เมาส์ก็พอละ ผมชอบใช้แป้นพิมพ์ไง ก็เลยชินนะฮะ ดูสิว่าตัวนี้ได้ตัวอะไรเราได้ตัวใหม่มาค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่เราอัปเกรดแล้วนะ มาสิอุ้ย อุ้ย ไม่ได้การละเมื่อกี้แตกเมื่อกี้เกือบแตกโอ้โห โอ้โหตัวเก่าแก่ขอตัวมาใหม่ได้ไหม ขอตัวใหม่ได้ไหมล่ะตัวใหม่ๆที่แบบเราอยากได้อ่ะไหน ของดีแน่นอนอุ้ยผมว่า มีสิทธิ์ของดีมาผมมั่นใจ ลมมาแรงขนาดนี้ของดีแน่นอนต้องฮิต สมมติปุ๊บปุ๊บ กระเด้งไว้ โอ้โห อายครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นอายแบบเวอร์ชันไหนวะเนี่ย เอ้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ แจ็คเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นแจ็คไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม เมื่อกี้คือแจ็คใช่ไหมขอเช็คราคาก่อนนะว่าของได้เท่าไหร่นะครับเราได้ตัวใหม่ด้วยนะ โอ้151ขายหมดเลย ขายปุ๊บนี่คือแบบเบี้ยวเกือบอัพนะท่านผู้ชมครับ ตกต่อยาวๆเลยทีนี้อนาคตเลยอีกไม่ไกลแล้วครับแต่ผมอยากได้ไม้กางเขนก่อนนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราอัปเกรดไม้กางเขนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ของดีเราจะขายได้ราคาเยอะพอเราได้ราคาเยอะปุ๊บเราก็สามารถเอาไปซื้อเรือได้โดยที่เราไม่ต้องเก็บเงิน ผมว่าดีอันนี้คม เชื่อผมทุกคนอันนี้คมชัวร์ นี่เมื่อกี้สมบูรณ์แบบด้วย มาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง วันนี้เนี่ย ขอแบบ figure ซีกได้ไหมผมอยากได้จริงๆอ่ะมันจะมีไหม ผมเห็นหน้าปกอ่ะ มันจะมีหรือเปล่า มา ขอสักหน่อย ต้องค่อยๆครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบคิวๆค่อยๆค่อยๆเลย สีเขียว สมบูรณ์แบบอะเป็นไงอะ เป็นไงล่ะ สมบูรณ์แบบอะ อุ้ยโอ้โห อะไรอะ ดูบสีแดงเหรอ1 กิโลครับอันนี้เราได้1 กิโลนะ มา ขออีกสักหน่อย โหเดี๋ยว ผมอยากซื้อไม้กางเขนจบเลยแล้วก็แบบจบคลิปนี้อ่ะในการซื้อไม้กางเขนอะไรเงี้ยเท่ๆเลย ไปคลิปหน้าผมจะมาต่อในการแบบ พายเรือนะว่ามันจะเป็นยังไง มาโอ้ยตึงอยู่เร็วอยู่นะเร็วแต่ก็ไม่ได้แดกหรอก ได้อะไรมา ได้อะไรมาเฮ้ย ทิโมตี้ครับทิโมตี้ใช่ไหมเนี่ยแมงมุมอ่ะแมงมุมที่มันโผล่มา <laughs> ขออีกขอแบบสักหน่อยแล้วกันมา ผมว่าไลฟ์สดนี่เพลินๆนะแบบนี้เนี่ย โอ้โหฮิตแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว skill การตกปลาเริ่ม up scale แล้วตอนนี้ เริ่มชินครับพอเริ่มชินปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเล่นได้แบบชิวๆเลย มาโอ้ยสมบูรณ์แบบครับอันนี้สมบูรณ์แบบเลย สมบูรณ์แบบเป็นไงอะ เป็นไงอะ ของแท้ครับอันนี้ของแท้เลย 60% 70% ละ อีกนิดเดียว จะได้แล้วนานยังรอบนี้โอ้โห เฮ้ย เซลลี่ปะ ท่านผู้ชมครับใช่ไหม น้องเซลลี่ใช่ไหมนี่ไงเซลลี่จริงด้วยลองไปขายดูแล้วกันครับว่าตอนนี้เราได้ราคาเท่าไหร่นะผมอยากเช็คอะ มาเช็คราคาได้ไหมอะแค่ตัวเดียวอะหรือไม่ได้ตอนนี้เราได้อะไรโอ้โห271เหรียญนะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยโอ้ขายเลยขายเลยขายเลยนะงั้นนะเซลลี่4กิโลนะท่านผู้ชมแล้วเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้1กิโลโอเค โอ้โหมีตังค์มีอยู่600แล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยแสดงว่าเรือเราเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าเรือไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะแต่ผมอยากซื้อไม้กางเขนก่อนอะผมไม้กางเขนมันจำเป็นกว่าหรือเปล่าผมว่าเรือเอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะครับผมว่าเรือคลิปหน้าแต่ผมอยากได้ตอนนี้ผมอยากได้ไม้กางเขนใหม่ นะครับเนี่ย500นี่คือไม้กางเขนเนี่ยเดี๋ยวนะโชค 1.2 โชค 0.3 ทำไมโชคมันน้อยแปลกๆผมว่าเราเก็บตังค์ซื้อ 1,500 นี่แหละ นะไม้กางเขนอะข้ามไปซื้อ 1,500 เลยดีกว่าดูจากสกอร์เมื่อกี้ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันก็ค่อนข้างยากนะแล้วตอนนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเรือนั่นเองนะครับหรือไม่ก็เราจะเอาไปซื้อไม้กางเขนก็ได้มันได้เหมือนกันเลยนะครับก็ผมขอเวลาฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับผมจะฟาร์มเงินให้ได้ถึง 1,500 เหรียญนั่นเองนะครับเพราะว่า 1,500 เหรียญเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้ทั้งเรือได้ทั้งไม้กางเขนใหม่เลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไม้กางเขนมันก็จำเป็นนะเรือก็จำเป็นอยู่นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมว่าจะเอาแค่ไม้กางเขนพอแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมว่าจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปซื้อเรือนั่นเองนะแล้วเรือเนี่ยมันจะล่องไปที่ไหนได้บ้างนะครับอันนี้คือน่าสนใจมากเลยนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูในคลิปหน้ากันเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมขอฟาร์มยาวๆก่อนนะครับทุกคนเจอกันกรอบรูปเหรอ <laughs> ได้กรอบรูปด้วยป่ะสวยงามเลยท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตข้ามเลยนะฮะอันนี้มันคุณผู้ชมครับเนี่ย 1,500 นี่คือของแรนะตกได้สูงสุดคือ200กิโลนะฮะแล้วก็ความเร็วเนี่ย 1.6 นะฮะสูงสุดคือ 15,000 โอ้โหผมซื้อ 1,500 ก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ <laughs> ซื้อเลยครับ ได้มาแล้วครับไม้กางเขนสีม่วงคุณผู้ชมโอ้โหสีม่วงโคตรเท่เลยเดี๋ยวผมขอลองตกซิว่ามันจะได้เยอะไหมเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนไม้กางเขนเนี่ย มันทำให้เราตกอะไรที่มันใหญ่กว่าได้นะ ลองดูแล้วกันถ้างั้นน่ะอุ้ยมี3ซี่ฮะ มี3โซ่ตอนแรกเหมือนจะมีโซ่เดียวนะหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะเหมือนจะมีแค่โซ่เดียวนะ แล้วก็มันก็จะเพิ่มตามเวลอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ อุ้ยอันนี้เร็ว เร็วขึ้นว่ะเร็วขึ้นว่ะเร็วขึ้นเร็วขึ้นโอ้โหอันนี้เร็วจริง มาย่อท้อเพราะเราเริ่มชินละ ได้อะไรมาอุ้ยแจ็คเหรอ ท่านผู้ชมครับ ได้แจ็คขออีกขออีก ลองดูซิว่ามันจะได้ของดีไหมนะครับ แจ็คผมยังไม่ได้เช็คนะว่ากี่กิโลนะฮะเดี๋ยวเราคงเช็คทีหลังแล้วกัน ขอตกเรื่อยๆก่อน มาดูซิ ดูซิว่าได้ตัวอะไรบ้าง รัวๆรัวๆเลยมารัวๆเลย ยอดเยี่ยมมาก เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยตาซีก เฮ้ยได้ตาซีกแล้วฮะอย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับซีกใช่ไหมใกล้เคียงอยู่แหละนะครับใกล้เคียงกับซีกอยู่นะฮะถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงมาเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูว่าแจ็คเนี่ยหนักเท่าไหร่นะเอาดูสิ แจ็ค3 กิโลนะฮะแล้วตาซีกอะ ตาซีกหนักกว่าแจ็คอีกเหรอคือยังไงตาซีกนี่คือหนักกว่าแจ็คอีกเหรอ โอ้โหเพิ่งรู้นะขายหมดแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ398 บาทครับ ไม่ใช่ระบาทอีกเหรียญนะฮะ อุ้ยเพิ่มมาเยอะมากเลยนะโอ้โหท่านผู้ชมครับเอาละครับตอนนี้คือผมอยากรู้ว่าเรือมันจะเป็นยังไงแล้วนะฮะเอาไว้คลิปหน้าไหมทุกคนเรือไว้คลิปหน้าไหมคลิปนี้ผมมาแค่ตกปลาก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วผมสำหรับ map นี้ทุกคนครับถ้าทุกคนชอบเนี่ยทุกคนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมทุกคนครับสำหรับผมนะครับแบบนี้ผมคิดว่ามันก็สนุกอยู่นะมันก็เพลินดีนะครับตกปลาคือเราแค่เปลี่ยนจากปลาเนี่ยเป็น monster ต่างๆใน Doors นั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับใครที่อยากมาลองเล่นนะครับก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะครับเหมือนจะเป็นเวอร์ชัน beta ด้วยนะก็คือเหมือนจะยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวทุกคนก็กดจอยกันมาได้เลยหรือใครตก monster นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะว่าทุกคนเนี่ยตกได้ตัวอะไรบ้างนะครับมาลองมาแชร์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาซื้อเรือแล้วผมจะไปดูว่าการล่องเรือเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะได้ล่องเรือไปเมืองอื่นจริงๆไหมนะครับติดตามคลิปหน้าทุกคนครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย